สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราจะมารีวิวโมเดล One Piece กันเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับร็อบ ลุนจิครับผม งานจากค่าย BANPRESTO ครับผมลุนจิตัวนี้จะอยู่ในงาน CRANEKING นะงานคีบของฝั่งญี่ปุ่นเขาร็อบ ลุนจิตัวนี้จะอยู่ในลายของ Creator X Creator One Piece Film Gold ร็อบ ลุนจิครับผม ส่วนประวัติคร่าวๆของตัวลุนจินะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะหัวหน้าช่างเลื่อยไม้ของบริษัทกาเลร่าคอมพานีอู่ซ่อมเรือประจำเกาะวอเตอร์เซเว่นครับผมแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังของลุนจิเนี่ยคือหนึ่งในองค์กรลอบสังหารของรัฐบาลที่ชื่อว่า CP9 ลุนจิถือเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของ CP9 และเป็นเครื่องจักรฆ่าคนที่โหดร้ายและเยือกเย็นที่สุดอีกด้วยครับผมหลังจากการปะทะดุเดือดที่ ADS Lobby และได้แพ้ลูฟี่ไปเนี่ยลุนจิได้พักรักษาตัวจนหายและได้มีโอกาสกลับเข้าร่วมรัฐบาลโลกอีกครั้งครับลุนจิเป็นผู้ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจผลเนโกะเนโกะหรือผลเสือดาวครับผมสามารถแปลงร่างเป็นเสือดาวได้และจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ในรูปแบบมนุษย์อสูรครับผมส่วนอาวุธที่ใช้หลักๆเนี่ยก็คือรูปแบบทั้ง 6 ไม่ว่าจะเป็นกายาเหล็กกายากระดาษเดิมชนจันท้าวายุดัชนีพิฆาตโซครับผมและท่าที่สุดยอดของตัวร็อบ ลุนจิเองเนี่ยมีชื่อว่าโลคุโอกันนั่นเอง ส่วนปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอเห็นตัวลุนจิปรากฏในที่ต่างๆบ้างครับผมไม่ว่าจะเป็นในเนื้อเรื่องหลักหรือว่า The Movie แต่ผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลุนจิจะได้มีโอกาสปะทะหนักๆกับตัวลูฟี่อีกหรือเปล่านะครับผมก็ติดตามกันต่อไปเนาะว่าอาจารย์โอดะเนี่ยจะใส่บทบาทให้กับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของตัวร็อบ ลุนจิแห่ง CP9 นะครับผมมาเรามาดู artwork ของตัวกล่องก่อนดีกว่าเนาะสำหรับ artwork ของตัวกล่องนะครับผมด้านหน้าเราก็จะเห็นตัวร็อบ ลุนจินะครับผมที่เป็นแบบโมเดลเกือบเต็มตัวอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านขวาบนเนี่ยจะมีตราสัญลักษณ์ของตัว BANPRESTO อยู่ทางด้านซ้ายบนจะเป็นตราสัญลักษณ์ของตัว CRANEKING งานที่ของฝั่งญี่ปุ่นเขานะครับผมแล้วก็ถัดลงมาหน่อยครับผมก็จะเป็น One Piece Film Gold นะครับผมก็เพราะว่ารูปแบบของตัวชุดของตัวร็อบ ลุนจิตัวนี้เนี่ยครับผมถูกออกแบบมาเพื่อ One Piece Film Gold โดยเฉพาะเนาะ <laughs> แล้วก็ด้านล่างครับผมก็จะบ่งบอกว่าเป็นลายของ Creator X Creator One Piece Film Gold ร็อบ ลุนจินะครับผมก็จะเป็น artwork ของทางด้านหน้ากล่องเนาะด้านข้างครับผมสำหรับ artwork ทางด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีตัวโมเดลของร็อบ ลุนจินะครับผมเกือบเต็มตัวอยู่ทางด้านฝั่งนี้เลย แล้วก็จะบ่งบอกว่าเป็นลายของ Creator X Creator อยู่ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันครับผมด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับ artwork ทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกมุมมองต่างๆของตัวร็อบ ลุนจิครับผมแล้วก็จะบ่งบอกด้วยนะว่าตัวลุนจิเนี่ยงานเนี้ยนะครับผมออกมา 2 สีนั่นก็คือสีขาวแล้วก็ตัวสีดำครับผม ค่อนข้างที่จะสวยทั้ง 2 สีเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเลือกที่จะมาเป็นสีขาวครับผม <laughs> artwork ด้านบนเลยครับสำหรับ artwork ของทางด้านบนเนี่ยก็สภาพกล่องจะเย็นๆหน่อยเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมได้มาเป็นมือ2นะครับผม <laughs> artwork ของทางด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวมุมมองหนึ่งมุมมองของตัวร็อบ ลุนจิครับผมแล้วก็จะมีบ่งบอกว่าเป็นลายของ Creator X Creator เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมด้านหลังครับส่วน artwork ของทางด้านหลังเนี่ยก็จะบ่งบอกเลยครับผมว่าตัวนี้เนี่ยออกมา 2 สีเหมือนกับด้านข้างทางฝั่งนี้ แต่ว่าด้านข้างทางฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกมุมมองต่างๆของทั้ง 2 สีเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะด้านล่างครับผมส่วน artwork ของทางด้านล่างนี้จะเป็นพวกคำเตือนต่างๆ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ของดีมทอยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของตัวกล่องครับผมเมื่อแกะกล่องออกมาครับผมสิ่งที่เราจะได้หลักๆนะครับผมหนึ่งเลยก็คือเสาค้ำครับผมอันนี้จะติดอยู่ตรงเท้านะครับผมตรงข้อเท้าแล้วก็ตัวค้ำของตัวผ้าคลุมนะครับผมจะได้มา 1 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือตัวผ้าคลุม เราจะได้ผ้าคลุมมาประมาณนี้นะครับผมซึ่ง detail ของตัวผ้าคลุมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีเลย จะเป็นโทนสีขาวเรียบทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวผ้าคลุม ส่วนลำตัวเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 ชิ้นครับผมนั่นก็คือส่วนท่อนบน ท่อนบนเราจะได้มาเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผมซึ่งดูดีครับผมแล้วก็สวยงามแล้วก็ท่อนล่างครับผมท่อนล่างเนี่ยไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะเพราะว่า texture ผิวสัมผัสเนี่ยเท่าที่จับดูเนี่ยครับผมมันเหมือนกับว่าเป็นพลาสติกกวงนะครับผมซึ่งผม ค่อนข้างที่จะเสียดาย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวโมเดลสักเท่าไหร่อะเนาะแล้วก็ 2 ชิ้นสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือส่วนหัว เราจะได้ส่วนหัวของตัวร็อบ ลุนจิมาประมาณนี้เลย ซึ่งค่อนข้างที่จะเท่มากแล้วก็ทำเหมือนกับในตัวมังงะมากพอสมควรเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแววตาแล้วก็ทรงผมทั้งหลาย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับผมนั่นก็คืออันโตริครับผมนกพิราบประจำตัวของตัวร็อบ ลุนจินั่นเอง อันนี้เขาก็จะให้มาด้วยนะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเมื่อแกะกล่องออกมาสำหรับตัวโมเดลร็อบ ลุนจิตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบง่ายมากเลยครับผมมองว่าตัวลุนจิตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะเพราะว่าผมเห็นแค่ตัวกล่องเนี่ยครับผมเห็นแค่ตัวมือกับตัวใบหน้าที่ เฮ้ยมันดูดีอ่ะ <laughs> การลงสีการลงเส้นที่ตัวโมเดลตัวนี้ที่เขาทำมาเนี่ยมันช่างน่าสนใจจริงๆนะครับผมมาเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างเนาะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้รีวิวง่ายครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเนาะ <laughs> มาเริ่มจากตัวใบหน้าก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวใบหน้าครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่างานลงสีงานลงเส้นตัวแววตาตัวใบหน้าของร็อบ ลุนจิตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก ชัดมากแล้วก็ดูเคร่งขรึมเหมือนในมังงะมากพอสมควรเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะยืนในรูปแบบที่มีหน้ากากบังไว้เนี่ยแต่ว่าแววตางานลงเส้นที่ตัวใบหน้าของร็อบ ลุนจิตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะ <laughs> แต่มันมาอย่างนี้จริงๆนะครับผมรายละเอียดของตัวใบหน้าตัวแววตาทำออกมาได้ดีมากพอสมควร ยาวจนไปถึงด้านหลังเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวจอนตัวทรงผมเอ่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันนะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ สวยงามครับผมตรงรายละเอียดตรงส่วนนี้ ด้านบนครับผมรายละเอียดของตัวส่วนหมวกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็จะเป็นโทนสีขาวแล้วก็จะมีคาดที่เป็นคาดสีดำนะครับผมสีไม่เลอะสีไม่ค่อยเปอะก็ถือว่าดูดีโอเคครับผมใช้ได้นะ นิดนึงครับผมไหนๆก็อยู่ทางด้านบนแล้วนะ ก็มาดูของนกพิราบประจำตัวร็อบ ลุนจินะครับผม detail ไม่ค่อยมีอะไรครับผมแถมงานลงสีของตัวนกพิราบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายไปนิดนึงนะเพราะว่าตรงส่วนปากของตัวนกพิราบเนี่ยครับผมมันจะดูเละๆไปนิดนึงอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับผมแต่โดยรวมมองผ่านๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีไม่เลวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดที่นกพิราบตัวนี้ใส่อยู่นะครับผมแล้วก็รายละเอียดส่วนต่างๆของส่วนขนที่เป็นงานปั้นนะครับผมตรงนี้เขาเก็บมาให้ด้วย มีเน็กไทด้วยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ดูสวยงามดี ด้านหลังครับผมก็จะมีงานปั้นที่เป็นพวกรอยยับของตัวเสื้อของตัวชุดเนี่ยก็เขาใส่มาให้ด้วยนะครับผมสวยงามครับผม <laughs> ด้านหลังครับผมตัวปีกของตัวนกพิราบอันโตลิเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะครบครับผมจะชอบจำชื่อนกพิราบตัวนี้เป็นอันโตนิโอทุกทีเลย <laughs> มันชื่อว่าอันโตลินะ <laughs> นะครับผมเราไปดูด้านหน้ากันต่อเนาะส่วนรายละเอียดของตัวขาของตัวนกพิราบเนี่ยก็เละๆไปนิดนึงครับผมแต่ถ้ามองผ่านๆมองไกลๆเนี่ยก็ถือว่ายังดูดีและโอเคอยู่ต้องมามองจ้องจริงๆนะถึงจะรู้ว่ารายละเอียดตรงนี้มันดูเละไปนิดนึงนะงานลงสีมันทำออกมาหยาบๆไปหน่อยแต่องค์โดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ารายละเอียดของส่วนปากและก็ส่วนเคราของตัวล็อกใบหน้าของร็อบ ลุจจิเนี่ยเขาก็ให้มาอย่างครบถ้วนนะไม่ใช่ว่ามีหน้ากากบังแล้วก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดส่วนอื่นๆมาอันนี้เขาใส่มาครบนะครับผม <laughs> นิดนึงครับผมไหนๆก็อยู่ตรงใบหน้าแล้วเนาะงานปั้นของตัวมือครับผมอันนี้เนี่ยโอ้โหทำออกมาได้ดีมากเลยตัวมือของร็อบ ลุจจิเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกับในมังงะอยู่แล้วเนาะแล้วก็แถมมีพวกรายละเอียดของตัวเส้นเลือด รอยขีดๆเล็กๆของตัวกล้ามเนื้อนะครับผมหรือว่าตรงฝ่ามืออันนี้เขาใส่รายละเอียดตรงนี้ detail ของรายละเอียดตัวมือตรงนี้เนี่ยมาให้อย่างครบถ้วนแล้วก็ดูสวยดีไม่ได้ใหญ่โอเวอร์ขนาดนั้นด้วยนะครับผมทำออกมาได้ดีมากเลยตัวมือของร็อบ ลุจจิถือว่าทำออกมาได้สวยครับผมรายละเอียดงานปั้นของตัวมือทำออกมาได้ work แล้วครับผมตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะนิดนึงครับผมตรงหน้าอก ตรงหน้าอกของร็อบ ลุจจิเนี่ยก็จะแอบมีใส่พวกกล้ามหน้าอกมาให้ด้วยหน่อยนึงเนาะแต่ก็นิดนึงเท่านั้นเอง <laughs> นะครับผมตัวเสื้อครับผมตัวเสื้อของร็อบ ลุจจิตัวนี้เนี่ยด้านในเนี่ยครับผมที่เป็นเสื้อเชิ้ตก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้านะครับผมสีฟ้าอ่อนๆนะครับทำออกมาได้ดีครับผมงานลงสีไม่ค่อยมีสีเหลืองสีเปิดเท่าไหร่แล้วก็จะมีงานปั้นที่เป็นรอยยับมาให้ด้วยนะครับผมถือว่าดูดีแล้วก็โอเคครับผมด้านนอกของตัวชุดเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสูทสีขาวนะครับผมรายละเอียดของตัวเสื้อสูทสีขาวเนี่ยทำออกมาได้ดูดีนะถือว่าทำออกมาได้ work องค์ประกอบครบถ้วนครับผมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าด้านหน้านะครับผมของตัวชุดทั้งสองข้างเลยแล้วก็งานเก็บรายละเอียดของตัวสีของตัวกระดุมนะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะไม่ค่อยมีสีเลอะไม่ค่อยมีสีเปอะด้วยแถมจะมีงานปั้นที่เป็นพวกรอยยับนะครับผมมีให้เห็นปะปายถือว่าทำออกมาได้ดีนะสวยงามครับผมติดอยู่ตรงนิดนึงนั่นก็คือตัวยศที่ร็อบ ลุจจิมีนะครับผม ตัวตรงนี้เนี่ยงานลงสีเขาเนี่ยมันดู รีบๆไปหน่อยเนาะทำให้ตัวยศตรงนี้ครับผมมันค่อนข้างที่จะผมจะบอกว่ายังไงเดียวมันค่อนข้างที่จะดูแปลกไปกับตัวชุดนิดนึงมันดูลอยๆอ่ะมันดูไม่ค่อยเนียน <laughs> นะครับผมงานลงสีของเขาเนี่ยก็นิดนึงครับผมเพราะว่างานปั้นออกมาปั้นเป็นแนวเละๆไปนิดนึงงานลงสีก็เลยทำให้เห็นเป็นประมาณนี้ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายนะครับผมแต่ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งไม่ได้แย่หรือว่าเลวร้ายจนเกินไปเนาะ <laughs> นะครับผมถัดลงมาด้านล่างครับผมตัวมืออีกข้างหนึ่งของร็อบ ลุนจิเก็บรายละเอียดมาครบถ้วนครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกรอยเส้นเลือดปูดหรือว่ารอยที่เป็นรอยมือที่เป็นเส้นๆตรงข้อมือพวกนี้เขาเก็บมาให้อย่างครบถ้วนครับผมดูดีสวยงามนะครับผมใช้ได้เลยสวยครับผมงานปั้นตัวมือของร็อบ ลุนจิตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะผมว่ามัน work ดีนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับตัวกางเกงของร็อบ ลุนจินะครับผมไม่ค่อยมีอะไรนะ <laughs> ธรรมดาครับผมเรียบๆเป็นกางเกงสแล็กสีขาวธรรมดาไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่ารายละเอียดลวดลายสักเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวกางเกงตัวรองเท้าครับผม ตัวรองเท้าเนี่ยรายละเอียดส่วนมากก็จะมีแค่ตรงที่เป็นเหมือนกับเชือกรองเท้าตรงนี้ครับผมเท่านั้นเองนะครับผมและก็รายละเอียดส่วนย่อยนั่นก็คือเขาจะใส่สีที่เป็นเหมือนกับสีเนื้อครับผมตรงจุดนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่ถุงเท้านะครับผมแล้วก็สวมรองเท้าเลยมันจะมีขอบที่เป็นขอบเนื้อมาให้หน่อยนึงแต่ถ้ามองดีๆแบบมองจ้องอ่ะมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสีของรองเท้าอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยต้องมองแบบมองผ่านๆนะถ้ามองผ่านๆเนี่ยครับผมเฮ้ยโอ้โหตัวนี้นี่มีรายละเอียด detail ดีเนาะทั้งมีรอยสีที่เป็นสีเนื้อของตัวเท้าแล้วก็มีรองเท้าที่เป็นสีขาวอันนี้ตรงจุดนี้ผมว่าผมมองโอเคนะแต่เขาไม่ได้กรีดลึกเข้าไปครับผมตรงส่วนที่เป็นสีเนื้อเนี่ยมันเลยทำให้มันดูแบบว่าเป็นรองเท้าสีขาวที่ตัดกับสีเหลืองไปนิดนึงตรงนี้มันเป็นจุดเล็กๆครับผมไม่ค่อยมีอะไรเนาะส่วนรายละเอียดของตัวรองเท้านี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีครับผมรอยตะเข็บเอยแล้วก็พวกงานปั้นที่เป็นตัวรอยยับยับเอยอะไรพวกนี้ครับผมเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะนิดนึงครับผมเลยนิดนึงตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ <laughs> ส่วนด้านในของตัวผ้าคลุมครับส่วนด้านในของตัวผ้าคลุมเนี่ยโอ้โหความจริงแล้วส่วนนี้เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใส่มาให้ก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่มาให้ด้วยนะครับผมด้านในของตัวผ้าคลุมเนี่ยจะออกเป็นโทนสีฟ้าๆหน่อยซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับขนสัตว์นะครับผมละเอียด texture ผิวสัมผัสเนี่ยก็คนละอย่างกันด้วยนะ เป็นอะไรที่ตรงนี้เนี่ยเวลาร็อบ ลุนจิใส่ผ้าคลุมเนี่ยตรงส่วนนี้จะไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วแต่ว่ารายละเอียดตรงนี้เขาใส่มาให้ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดูดีแล้วก็โอเคครับผมดูสวยงามดีผ้าคลุมด้านหลังครับผมรายละเอียดของส่วนผ้าคลุมด้านหลังไม่ค่อยมีสีเลอะสีเปรอะเลยนะถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวมือสองก็ตามเนาะ <laughs> นะครับผมรายละเอียดสีถือว่าทำออกมาได้ดูดีงานปั้นพวกรอยยับพวกส่วนต่างๆเนี่ยเขาก็ให้มาด้วยนะครับผมปะปายนะงานเก็บรายละเอียดส่วนพวกตัวกระดุมอันนี้เขาก็เก็บมาให้อย่างปานีบเรียกว่าปานีบเลยดีกว่านะเพราะว่าจุดเล็กๆจุดนี้ส่วนมากเราจะเห็นว่าสีเลอะสีเปิดตรงจุดนี้มีค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะ <laughs> ทั้งสองข้างเลยนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย work ครับผมตัวนี้ใช้ได้สวยงามองค์โดยรวมทั้งหมดของร็อบ ลุนจิตัวนี้ก็จะมีเท่านี้เนาะ <laughs> รีวิวง่ายเลยครับผมตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับผมส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือส่วนสูงรวมฐานแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 21-22 cm ครับผมโดยประมาณนะ 21-22 cm มีส่วนสูงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวร็อบลุนจิตัวนี้น้ำหนักไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่นะแล้วก็ลุนจิตัวนี้นะครับผมได้มาจากพี่คนหนึ่งที่อยู่ในเพจซื้อขายประมูลแลกเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งนั่นแหละเนาะได้มาในราคา 400 บาทนะครับผมเพราะว่ามันเป็นมือ2ด้วยเนาะ <laughs> โชคดีนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆสักรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับร็อบลุนจิงาน One Piece Film Gold ตัวนี้นะดีครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ดูดีแล้วก็โอเคแม้ว่าตัว detail หรือว่าจุดต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า detail ตัวนี้น้อยครับผมส่วนมากจะเป็นสีขาวตามชุดเลยทำให้ detail ของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแต่รายละเอียดส่วนต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยแม่ทำออกมาได้ดูดีนะรายละเอียดส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกข้อมืองานเก็บของตัวมืองานปั้นของตัวมือตัวทรงผมแล้วก็รายละเอียดตัวใบหน้าทำออกมาได้ดีครับผมงานลงสีงานลงเส้นตัวนี้ติดนิดเดียวครับผมไอตัวนกพิราบมันตัวนี้เนี่ยนิดนึงนะ <laughs> น่าจะทำให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงนะครับผมน่าเสียดายน่าเสียดายแต่ก็เป็นจุดที่ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนะครับผมถือว่ายังอยู่ในจุดที่รับได้อยู่ก็โอเคครับผมเป็นหนึ่งตัวที่เอ้ยผมเห็นแค่กล่องแล้วก็เฮ้ยตัวนี้เป็นหนึ่งตัวน่าสนใจอ่ะต้องมีแล้วแหละ <laughs> นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับร็อบลุนจิ One Piece Film Gold นะครับผม Creator X Creator เป็นไงกันบ้างครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแม่ ชอบรายละเอียดตัวใบหน้าจริงเลย <laughs>